โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศแห่งประเทศไทยนะครับได้เร่งกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวมาเลเซียสู่หาดใหญ่พร้อมจัดงาน Hello หาดใหญ่ตลอดเดือนกันยายนและต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับด้วยการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่เพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันก่อตั้งประเทศมาเลเซียและทำให้หาดใหญ่เป็นจุดมุ่งหมายด้านการท่องเที่ยวในใจของชาวมาเลเซียตลอดไปติดตามครับ เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ณ โรงแรม ที อาร์ Rock Hill อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่และภาคเอกชนในพื้นที่แถลงข่าวความพร้อมการจัดงาน Hello หาดใหญ่ สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณถนนประชารมและถนนพราดอนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อเป็นการกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวมาเลเซียสู่อำเภอหาดใหญ่ในช่วงการเฉลิมฉลองวันก่อตั้งประเทศมาเลเซียพร้อมการส่งเสริมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแนวใหม่สำหรับคนหาดใหญ่ ผ่านการแสดงงานศิลปะในรูปแบบสตรีทอาร์ตอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งนำสู่ความยั่งยืนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และมุ่งหวังให้หาดใหญ่เป็นจุดมุ่งหมายการท่องเที่ยวในใจของชาวมาเลเซียตลอดไปครับ คุณนงเยาว์จิรันดรผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่กล่าวว่า อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับเป็นหนึ่งที่เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยโดยอำเภอหาดใหญ่ที่มีโอกาสในการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศอย่างมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียดังนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงได้เล็งเห็นโอกาสในการส่งเสริมและเร่งกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสู่อำเภอหาดใหญ่ที่มากยิ่งขึ้นเพิ่มระยะเวลาการพำนักหรือการพักอยู่ Length of Stay ของนักท่องเที่ยวที่ยาวนานยิ่งขึ้น ซึ่งนำมาสู่กระแสเงินสดหมุนเวียนในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในระดับพื้นที่ระดับภูมิภาคและระดับประเทศพร้อมการสร้างความยั่งยืนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งระบบครับ และในวันที่ สิบหก กันยายนของทุกปีก็จะตรงกับวันก่อตั้งประเทศมาเลเซียซึ่งนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจะดำเนินมีการดำเนินการวางแผนเฉลิมฉลองพร้อมเดินทางท่องเที่ยวในประเทศและต่างประเทศตลอดจนช่วงเดือนกันยายนของทุกปีครับจากเหตุผลดังกล่าวนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จึงมีแนวคิดในการร่วมเฉลิมฉลองกับชาวมาเลเซียณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยการจัดโครงการ Hello Hatyai สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิด Celebrate Best Friend ซึ่งความพิเศษของ Hello Hatyai ในครั้งนี้ก็คือ การจัดงานที่เป็นมากกว่าการจัดงาน เพราะงานในครั้งนี้ เรามุ่งหวังในการเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่สำหรับอำเภอหาดใหญ่ และทำให้อำเภอหาดใหญ่เป็นจุดมุ่งหมายด้านการท่องเที่ยวในใจของชาวมาเลเซียตลอดไป โดยภายในงานครับประกอบด้วยส่วนแรกส่วนที่หนึ่ง เป็นการส่งเสริมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแนวใหม่สำหรับอำเภอหาดใหญ่ ผ่านการแสดงงานศิลปะในรูปแบบสตรีทอาร์ต โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ทำงานร่วมกับศิลปินด้านสตรีทอาร์ตชั้นนำของประเทศไทย ในการสร้างสรรค์งาน sculpture ที่มีความสูงกว่า สาม เมตรนะครับ และงานสตรีทอาร์ตที่มีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตรจำนวน สาม ชิ้นงาน ภายใต้คอนเซปต์ Hello Hatyai เมืองแห่งสีสันความสนุกครับ ที่จะนำเสนอถึงความสวยงามและของดีอำเภอหาดใหญ่ ความเป็นมิตรกับชาวมาเลเซีย ส่วนที่สองครับ การจัดงานถนนคนเดินในรูปแบบ Lifestyle Performance ณ ถนนประชารมและถนนภราดร อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาจำนวน สี่ ครั้ง ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายน ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายน และ ห้าถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยภายในงานนักท่องเที่ยวจะสามารถสนุกสนานไปกับกิจกรรมมากมาย อาทิ การออกร้านอาหารและแฟชั่น จากผู้ประกอบการกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านค้า การแสดงดนตรีแบบ Pop Up Stage จำนวน สาม เวทีครับ ประกอบด้วยเวที folk song เวที Live Music และเวที Electronic Music โดยความพิเศษในครั้งนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้เชิญดีเจต่างประเทศนะครับ จากประเทศมาเลเซีย เบลเยียม เยอรมัน แคนาดา และอิสราเอล ร่วมโชว์กับดีเจชาวไทยจำนวนมากมาย Performance Show ศิลปวัฒนธรรมไทย เวิร์กช็อป สนุกสนานมากมาย สตรีทอาร์ต และโซนถ่ายภาพต่างๆ ครบครันเลยทีเดียวครับ โดยตลอดระยะเวลาในการจัดงานครั้งนี้ครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์นะครับว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวมาเลเซีย เดินทางสู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในตลอดช่วงระยะเวลาการจัดงานกว่า หกหมื่นหกพัน คน สร้างกระแสเงินสดหมุนเวียนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจำนวนกว่า หนึ่ง ร้อยสามสิบสามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นบาท แต่ที่สำคัญที่สุดครับ การจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการตอกย้ำให้อำเภอหาดใหญ่เป็นหนึ่งในจุดหมายนะครับด้านการท่องเที่ยวหลักในใจของมาเลเซียก็คือ Top of Mind ตลอดไป รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่กล่าวว่า ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะครับ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในฐานะหนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย โดยงาน Hello หาดใหญ่ในครั้งนี้เป็นการทำงานบูรณาการระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เทศบาลนครหาดใหญ่ พร้อมภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ ในการร่วมกันแสดงความยินดีในโอกาสวันก่อตั้งประเทศมาเลเซีย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่มหามิตรชาวมาเลเซีย เพื่อนบ้านอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรารวมถึงการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมเพื่อกระตุ้นการเดินทางมาท่องเที่ยวของชาวไทยชาวมาเลเซีย สู่อำเภอหาดใหญ่ เพื่อเป็นการเร่งกระตุ้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของอำเภอหาดใหญ่ให้กลับมาคึกคัก พร้อมกับการสร้างความยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว นายสมฤทธิ์บุญยรัตน์ได้กล่าวไว้นะครับ ทางด้านมิสเตอร์อามัด ฟามีบิน อามัด ซากาวี กงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับชาวมาเลเซียที่รักทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศ และทุกคนในหาดใหญ่ ประเทศไทยและประเทศมาเลเซียมีความสัมพันธ์ทางการทูตมาอย่างยาวนานกว่า หกสิบเจ็ด ปี และมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นต่อไปอย่างเข้มแข็ง ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียกว่า สอง ล้านคนเดินทางมาในประเทศไทย ในนามของกงสุลใหญ่มาเลเซีย ประจำจังหวัดสงขลา ผมขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อทุกท่านที่ให้ความสำคัญในการร่วมเฉลิมฉลองวันมาเลเซียกับชาวมาเลเซียที่รักทุกคน ณ อำเภอหาดใหญ่แห่งนี้ และขอขอบคุณรัฐบาลไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และเทศบาลนครหาดใหญ่ ในการดำเนินการจัดงาน Hello หาดใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ยืนยันความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ของทั้งสองประเทศ และเสริมสร้างความสัมพันธ์ของประเทศมาเลเซีย และประเทศไทยต่อไป เอาละครับ เราไปฟังเสียงทางด้าน คุณนงเยาว์จิรันดร ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่ที่ท่านได้กล่าวไว้ครับ
ก็ฮัลโหลหาดใหญ่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่ททท.การท่องเที่ยวประเทศไทยนะคะ โดยผู้ว่าการการท่องเที่ยวประเทศไทยคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะคะ ได้ มอบนโยบายลงมาว่าต้องจัดงานนี้สำหรับพื้นที่หาดใหญ่พื้นที่สงขลาแล้วล่ะเพื่อกระตุ้นนักท่องเที่ยวในช่วง Green Season ในช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยวนะคะ แต่เราก็มุ่งหมายแหละว่าให้นักท่องเที่ยวมาเลเซียเดินทางเข้าเป็นอันดับแรกๆเลยค่ะฮัลโหลหาดใหญ่ก็จะมีหลากหลายกิจกรรมในการที่จะให้ พื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยวได้มาเดินชมเดินซื้อกินอาหารโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวมาเลนะคะชอบอาหารไทยเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหลักๆที่ทุกคนรู้จักก็ต้มยำกุ้งผัดไทยอะไรก็แล้วมีอยู่แล้วล่ะแต่ที่หาดใหญ่นะปากุเตค่ะอร่อยค่ะแล้วก็ข้าวมันไก่ค่ะก็เยอะแยะด้วยว่าไก่ทอดหาดใหญ่อะไรก็ตามพวกนี้ค่ะนักท่องเที่ยวมาเลเข้าคิวซื้อกันดีๆแม้แต่ว่าแมคโครหรือว่าแม้แต่ร้านอาหารต่างๆเต็มเกือบทุกร้านเลยก็ว่าได้โรงแรมเนี่ยค่ะถ้าในอำเภอหาดใหญ่นะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยค่ะภาพรวมทั้งหมดสงขลาเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวเลขในช่วงของการจัดงาน สี่ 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 ครั้งนะคะสี่ครั้งก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาทค่ะจากเราคำนวณในระบบให้มันออกมานะคะแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะนี่เรานับเฉพาะงานฮัลโหลหาดใหญ่งานเดียวนะคะยังไม่นับรวมทั้งสงขลาไลลากูลหรือแม้แต่งานฮัลโหลหาดใหญ่ชิมช็อปชิลของหอการค้าหรืองานอื่นๆเทศกาลไหว้พระจันทร์ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวชาว ไทยเชื้อสายจีนนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวมาเลเชื้อสายจีนก็เดินทางเข้ามาร่วมในกิจกรรมดีๆเหล่านี้ด้วยค่ะ ค่ะจริงๆมันก็จะมีเทศกาลกินเจเนาะเทศกาลกินเจจัดโดยเทศบาลนครหาดใหญ่แล้วก็สมาคมสมาพันธ์ธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาและร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรต่างๆเนี่ยค่ะจัดงานเทศกาลกินเจขึ้นในระหว่างช่วงวันที่เจ็ด สองถึงสิบเอ็ดตุลาคมนะคะเราก็คาดว่านักท่องเที่ยวช่วงนั้นก็ จะเยอะพอสมควรค่ะไม่เฉพาะนักท่องเที่ยวมาเลค่ะนักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวสิงคโปร์ซึ่งสิงคโปร์หรืออินโดนีเซียก็เดินทางเข้ามาด้วยค่ะถึงแม้จะไม่มากเท่ามาเลก็ตาม ก็อยากจะเชิญชวนนะคะยังมีเวลาค่ะยังมีเวลาที่ทุกคนจะเตรียมแพ็คกระเป๋าการเดินทางเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็เรามีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเรามีกิจกรรมใหม่ๆตลอดทั้งปีค่ะสนุกทั้งปีที่สงขลาถ้ายังไงก็เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยหนึ่งหกเจ็ดสองก็โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะหรือเพจของ ที เอ ที หาดใหญ่หรือเพจของฮัลโหลหาดใหญ่ก็ได้ค่ะ
กับกิจกรรมโครงการดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ฮัลโหลหาดใหญ่นะครับซึ่งก็จะมีในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็ไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมพลาดไม่ได้นะครับเราคนหาดใหญ่เองเจ้าภาพนะครับก็ได้ร่วมกับกิจกรรมที่ได้มีการอาบอกไว้เมื่อสักครู่นะครับทั้งกิจกรรมกำหนดการต่างๆอย่างครบครันนะครับก็เชิญท่านผู้ชมนะครับพลาดไม่ได้ฮัลโหลหาดใหญ่ครับ